สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน อ่อมแลนพี่น้องอ่อมแลน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมแลน ผู้ใดเคยกินเนี่ย อ่า นี่เด้แลน ให้น้องลุงตำข้าวเบื่อให้อยู่ อันนี้ก็อันน่ะ สิ้นแห้งตับพี่น้องเอ้ย มาปิ้งสิอันป้อนน้องเมฆช่วงเที่ยง เที่ยงเลยเด้นี่ค่ะ เป็นนัวพี่น้อง น้ำปลา โขนหมาดๆจักหน่อยก่อนนะพี่น้องใส่น้ำยานาง กินข้าวกินข้าวกินข้าว มาแม่ป้อนแม่ป้อน แม่ป้อนเด้อ แม่ป้อนแม่ป้อนกินข้าว นี่ อาปะ อย่ากินเล่นนะ บอก อย่ากินเล่นนะบอกกินข้าวนะ หืม กินข้าวลูก กินตับนะ แม่แม่ แม่แม่แม่ อืม มันนะ แม่แม่แม่ เอากินเล่นซะสะ อยากกินเล่น อืม ใส่น้ำยานางบัดนี้ เครื่องบ่ครบพี่น้องเอ้ยบ่มีผักสไลด์บ่มีหมักเขือบ่มีหมักแข้ง ใส่ข้าวเบื่อลงไป เอา มีสำใดก็ใส่สำนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีอันนั้นบ่ได้ซื้อมาแข้งมะเขือคิดว่าในตู้มีหั้นนะ เลยบ่ได้ซื้อ อมใส่หวายใส่เห็ด เมนูนี้เก้าสิบพัน เด็กนี่ก็บักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะกินผู้เดียวเอ้ย อ่าผดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกได้ป่ะเนี่ย ผงนัวก็ใส่แล้ว โอ้ยมันบ่มีผักสไลด์ใส่เนาะพี่น้องเนาะมันบ่ขมอำลำใส่ผักสไลด์ใส่มะแข้งมะเขือ บ่มีปลาแดกแม่บุญล้ำ ออมแลนค่อยออมแบบเครื่องไม่ครบ กระยามันแซ่บคือเก่าใส่เป็นนัวหลายๆ ใส่ผักอีตูเป็นอันเรียบร้อย พร้อมกิน มาพี่น้องสุดแซ่บน้ำข่อย อืม คักระบอบาดนี้ มาทุกคนมากินอ่อมแลนน้ำข่อย อ่อมแลนเด้อ อืม แลนอ่อนพี่น้อง แลนอ่อนแกงเลยเลย บ่ต้องต้ม
สบายดีจ้าปะลุง
เห็นเจ้าอยู่บ่ลูก
ลุง
หืม ยับมา แม่อยากไปคุจิรอเด้ ถ้าเจ้าหยุดโรงเรียนยาวๆก่อน เอาอีหละไปจับกล้อง คืออัน ยากันยุงไปนำ
แล้วค่ะ
หืม
แล้วก็นุ่ง
อืมไปท่า คือน้ำทุกเสาไป ไปกับแม่น้องไปชอบ ให้มันโตสีใหญ่ๆก่อน กินคนเดียวก็แซ่บเลย อืม ให้มันแน่หน่อยหนึ่ง แดดอ่อนๆก็มันจะไป เบิ่งอาหารให้มัน แมว
แม่ก็กินขนม อืมโกโก้มันอยากกินแบบน้อย
หายเรียบร้อย
อืม
ยังเรียบร้อยบ่โกโก้
อืม
แซ่บบ่ลูก กินแล้วอ่ะ เขาใส่เป็ดอ่ะ บ่กินอีก ไข่นั่นน่ะ อืมไข่มา ไปส่งค่ะ
อืม
อีแม่บ่จัก
แล้วหมอน
อืม พอดีเลยให้เรากินออมไว้ ออมแลน คอยกินคอยออมแล่นแม่มาแม่
ฮะ
ออมแล่นตักมากินเด้อขอยกินเทื่อเดียวแล้ว
เออ อาหารแซ่บ
โยอยู่ผู้เดียวกินอาหารแซ่บแต่ปะ
สุดยอดไอ้ออมแล่นมาแล้ว
คอยสิตักสิทงให้เจ้าอยู่ ว่าอีแม่สิมาอยู่บ่วะ เจ้าก็มาจบเจือ
พอเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เจ้าซื้อแล่นว้าวคือกินอาหารดีถั่ว
หาโอ้ยเก้าสิบพันไปเลาะตลาดเช้า
ว้าวเจ้ากองแสดงกองละแสน ไปซื้ออันนั้นอีกก็เศร้าพัน ไปซื้อเฮ็ดแต่ก็เศร้าพันโทษพอจะได้กินแกงแล่นเนี่ยก็ลงทุนแสนปลาย
บอ เล่นน่ะคอยซื้อกองห้าสิบ
ฮะ
กองตัวมีเครื่องในน่ะแสนหนึ่งละเว้า
เออ พี่น้องคอยลุงอะไรนั่นนะ
บ่
นั่งนั่นนะ
ติ
เออ ลูกนะสาว คอยลุง
บ่
สายแดนไทยนั่นนะ
บ่ฮู้จักนะ
เออพี่น้องเขาแหละ พี่น้องเขาชม ปุ๊ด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 นี่ขนมนี่เบิ้ง เจ้าเศร้าเจ็บแล้วเขาเห็นเจ้าเจ็บอีกว่าบ่ล่ะ
มันตีแม่เอ้ยมันตี
โอ้ ยกูจะใช่แล้วเนาะเศร้าเจ็บไม่เห็นที่กูเจ็บอีกนี่นะ
มัน มันตีเลือดมันออกมันยิ้มออก มันนอง
มาแม่มันซูน
อืม
มันซูนแล้วก็
เขาก็เลยเอาไปหาหมอจับบ่ได้ดอกแนวนี้ป่ะ เลยเอาไปหาหมอให้หมอ หมอว่าเฮ็ดได้หมอว่า
มันซูนมันเรื่องแล้วก็
แต่ก็เจ็บแน่เด้อแม่ก็
เฮ็ดได้ได้ไปขูดออกบดให้มันเป็นคือเก่าแล้วก็ยิบใหม่นะก็เฮ็ดได้
อืม
เฮ็ดได้เบิดละหมอ
ผู้ที่หาแสน
หาแสน
อืม
โอ้ ป้าเจ้าคงหมอนี่จะมาไปคลินิกเอาไปสื่อเนาะ จะมากระเดกกระโดด
เป็นไปกลางคืนบอก
ไป ไปห้องหมอเมืองสกปจะมาไปคลินิกแล้วจะมาเอากระโดดเลย ดาวมาหอดคุณนะ ก็เอาลุงประกวดเช็ดหาสิบพัน เออ
ค่ายิบค่ายังหาสี่แสนหาค่ายาหาสิบพันผู้ที่หาแสน
เฮ้ยหอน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  หอนไปตลาดก็มาเลย
แม่จะซื้อสิ้นอีกก็บอกเขาว่ามันระบาดได้สิ้นนะ
ฮะ อย่าแล้วบ่ได้กินดิบกินสุก ที่บ้านเฮากินธรรมชาติ งัวลาดไว้งัวพัน แซ่บบ่กินหนังปาก
เบิ่งว่าหายละ มันชิได้แล้ว
อ่ามันจะหลับไปเลย
เอ้ยมันชิเบิ่งให้
หอนหอน
แปด
อืม ไปแล้วพี่น้องขอมกขอบใจเขามารับชม บ๊ายบาย กดสรุป